ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ทางบลจ.ฟิลลิปนะคะ ก็จะมีตัวกองทุน RMF มาแนะนำด้วยกัน หนึ่ง กองทุนนะคะ จะง่ายๆก็จะเป็นตัว PWINRMF ค่ะ เดี๋ยวเบื้องต้นขอทำการแชร์สไลด์ก่อนนะคะ ค่ะ ก็สำหรับนักลงทุนท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาตัวกองทุน RMF สำหรับลงทุนนะคะ แล้วก็ยังอาจจะมีความกังวลอยู่ในสถานการณ์ตลาดช่วงนี้ ยังไม่รู้ว่าจะลงทุนอะไรดี หรือว่าควรจะจับจังหวะเข้าหรือว่าปรับพอร์ตช่วงไหนดีนะคะ ตัวกองทุน PWINRMF อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ขออนุญาตเริ่มกันกับตัวจุดเด่นของกองทุน PWINRMF ก่อนนะคะ ตัวกองทุนของเราค่ะจะมีนโยบายการลงทุนในลักษณะแบบ Fund of Fund นะคะ ก็คือเราสามารถลงทุนใน อี ที เอฟ ต่างประเทศได้มากกว่า หนึ่ง กองทุนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีของกองทุนที่ทำให้มีความยืดหยุ่นนะคะ ในการเลือกการลงทุนปลายทาง สามารถลงทุนได้หลากหลายธีม แล้วก็หลากหลายกองทุนนะคะ ไม่จำเป็นต้องโฟกัสแค่หนึ่งกองเพียงเท่านั้น สอง ก็คือเรามีการบริหารแบบ Active Management นะคะ ผู้จัดการกองทุนของเราเนี่ยจะมีการติดตามสถานการณ์ตลาดในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าช่วงไหนมีความน่ากังวลจะต้องปรับเพิ่มหรือว่าลดสัดส่วนของพอร์ตการลงทุนนะคะ เราก็สามารถทำได้โดยทันทีเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องรอให้ครบรอบ เป็นรายเดือนหรือว่ารายไตรมาสนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีทำให้นักลงทุนสามารถมั่นใจได้ว่ามีผู้จัดการกองทุนคอยดูแลให้อย่างใกล้ชิดนะคะ สาม ก็คือธีมการลงทุนของเรานะคะ มีความหลากหลายนะคะ แล้วก็ทันสมัย เราจะลงทุนในหุ้นทั่วโลกนะคะ โดยเน้นธีมที่เป็นนวัตกรรมนะคะ หรือว่าหุ้นที่มีการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในระยะยาวนะคะ แล้วก็เรามีการเลือกลงทุนในหลากหลายธีมด้วยการสะท้อนออกมาผ่าน ห้า เมกะเทรนด์ของเรานะคะ เดี๋ยวจะนำเสนอในสไลด์ถัดไปว่า ห้า เมกะเทรนด์มีอะไรบ้างนะคะ ส่วนจุดเด่นอันที่สี่นะคะ ก็คือนโยบายการลงทุนของกองทุน PWINRMF เนี่ย จะคล้ายคลึงกับตัวกองทุน PWIN ที่เป็นกองทุนธรรมดาหลายๆท่านอาจจะพอเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะคะ ตัว PWIN เราจัดตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะคะ แล้วก็ล่าสุดเพิ่งได้ Morning Star ห้า ดาวด้วยกันนะคะ ก็ถือเป็นตัวการันตีคุณภาพของตัวกองทุน PWIN ได้เป็นอย่างดีนะนะคะ ส่วนสไลด์ถัดมานะคะ ก็จะเป็นแนวคิดการลงทุนของตัว PWINRMF ค่ะ เริ่มต้นจากการที่ Fund Manager ของเรานะคะ ค้นหาตัว Mega Trend ที่เรามองว่ามีโอกาสเติบโตในระยะยาวนะคะ แล้วเราก็ได้ออกมา ห้า Mega Trend ด้วยกันนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเจาะลึกลงไปในแต่ละ Mega Trend ที่เราเลือกไว้ว่าใน value chain หรือว่า supply chain ของตัวเทรนด์นั้นๆเนี่ยมีจุดไหนที่มีความน่าสนใจ มีโอกาสการลงทุนที่เราน่าเข้าไปลงทุน หรือว่ามี valuation ที่เหมาะสม เราก็จะเข้าไปลงทุนตรงนั้นนะคะ ส่วนลำดับถัดมาก็คือเราก็จะมองหาตัว อี ที เอฟ ต่างๆ ที่ตอบโจทย์กับ Mega Trend เหล่านั้นนะคะ หรือว่ารวมถึงหุ้นรายตัวบางตัวที่เรามีความเชื่อมั่นมากๆว่า valuation ถูก หรือว่ามีโอกาสเติบโตได้ดีนะคะ เราก็สามารถลงทุนเป็นหุ้นรายตัวเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ rebalance นะคะ เราจะมีการปรับพอร์ตอยู่อย่างสม่ำเสมอให้สอดคล้องกับสถานการณ์นะคะ อย่างเช่นช่วงนี้ที่ เรามองว่าตลาดมีความผันผวนมาก เราก็จะมุ่งเน้นไปสู่หุ้นที่เป็น defensive มากขึ้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ห้า Mega Trend ของตัวกองทุนค่ะ สไลด์นี้เป็นหัวใจของตัวกองทุน PWINRMF เลยนะคะ ก็คือ ห้า Mega Trend ที่เราเชื่อว่ามีนวัตกรรมในระยะยาวน่าจะเติบโตได้ไปอย่างดีนะคะ เริ่มต้นด้วยตัว Healthcare and Biotech นะคะ ตอนนี้เนี่ยธีม Healthcare and Biotech ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะในช่วงโควิดที่จะต้องมีการผลิตวัคซีนผลิตยาต่างๆนะคะ แต่ว่าในระยะยาวเราเชื่อว่านอกจากการรักษาโรคพวกนี้แล้วเนี่ย โรคเรื้อรังอื่นๆที่ทุกวันนี้ยังรักษาไม่ได้ หรือว่า Aging Society ก็เป็นปัจจัยสนับสนุนหนึ่งที่ทำให้ธีมนี้ในระยะยาวเราเชื่อว่ายังเติบโตได้อยู่นะคะ ต่อมาอินเทอร์เน็ตแล้วก็ Digitization นะคะ ยุคทุกวันนี้เราก็มีการใช้อินเทอร์เน็ตกันอย่างมากมายนะคะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราก็เชื่อว่ายังคงจะมีการใช้ต่อไปนะคะ ก็จะมีบทบาทในชีวิตประจำวันเรามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มีการลงทุนในธีมนี้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วน Clean Energy นะคะ ทุกวันนี้เนี่ยหลายๆประเทศก็เริ่มให้ความสนใจกับการใช้พลังงานสะอาด หรือว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะทางฝั่งสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีน เราก็เลยมองเห็นถึงโอกาสการลงทุนในเทรนด์เหล่านี้นะคะ รวมถึง Industrial Innovation หรือว่าการใช้หุ่นยนต์ต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดต้นทุน สามารถผลิตได้รวดเร็วต่างๆนะคะ ตรงนี้เราก็เล็งเห็นถึงโอกาสการเติบโตอย่างก้าวกระโดด ก็เลยมีการเข้าไปลงทุนในเทรนด์นี้ด้วยค่ะ ส่วนเทรนด์ที่ สี่ ก็จะเป็น Cyber Security นะคะ ทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าหลายๆท่านได้เห็นข่าวก็จะมีการถูกโจมตีทางไซเบอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขโมยข้อมูลหรือว่าการเก็บข้อมูลไว้เพื่อเรียกค่าไถ่นะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆบริษัทเขาก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของการลงทุนใน Cyber Security เพิ่มมากขึ้นค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมี Fund Flow ไหลเข้ามาในธีมนี้นะคะ ธีมนี้ก็จะเป็นธีมหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ผันผวนน้อยให้กับพอร์ตการลงทุนของเรานะคะส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นวิดีโอเกม and Metaverse นะคะธีมนี้เนี่ยเรามองว่ามี ผู้เล่นแล้วก็มีผู้ที่ให้ความสนใจ เพิ่มขึ้นอย่างมากมายนะคะ โดยเฉพาะในช่วงหลังๆนี้ที่มีในเรื่องของ e-sport แล้วก็ Metaverse ก็จะทำให้มีเม็ดเงินหรือว่าผู้ที่สนใจในอุตสาหกรรมนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีการลงทุนในธีมนี้ด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะเป็น ห้า Mega Trend ของกองทุนที่เรามองว่าในระยะยาวสามารถเติบโตได้ แล้วก็จะมีการเลือก อี ที เอฟ หลายๆ อี ที เอฟ ที่สอดคล้องกับธีมเหล่านี้เพื่อที่จะมาเป็นสัดส่วนในการลงทุนของกองทุน PWINRMF นะคะ ในสไลด์ถัดมาก็จะเป็นสัดส่วน อี ที เอฟ ตัวต่างๆนะคะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยเราลงทุนเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่กันบ้าง เดี๋ยวอาจจะขออนุญาตให้ดูในตัว pie chart ด้านขวามือก่อนนะคะ ที่เป็น pie chart อันใหญ่ อันนี้จะเป็นสัดส่วนการลงทุนเมื่อสิ้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะคะ ตัวชื่อย่อเหล่านี้อย่างเช่น F-Tech Cyber เอส เอ็ม เอช นะคะ เหล่านี้ก็จะเป็นชื่อ อี ที เอฟ ที่เราลงทุนอยู่สังเกตได้ว่าจะมีหลายตัวด้วยกันนะคะ อันนี้เรามาโชว์ ห้า ตัวแรกที่เราลงทุนส่วนตัวอื่นก็จะอยู่ในส่วนของ Other Investment ค่ะ แล้วก็เรามีการถือ cash เอาไว้ด้วยนะคะสำหรับบางส่วนที่เรามองว่าอาจจะมีจังหวะบางครั้งที่น่าสนใจแล้วก็สามารถซื้อเพิ่มหรือว่าขายในช่วงที่มีความน่ากังวลได้เช่นกันค่ะ ส่วน pie chart ด้านซ้ายมืออันเล็กนี้นะคะ เราจะแสดงสัดส่วนที่เป็นการลงทุนในอดีตนะคะ ก็คือช่วงกันยายนปีที่แล้ว สังเกตได้ว่าเราจะมีการลงทุนใน อี ที เอฟ อาร์ เค นะคะ ของคุณเคที่หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยิน แล้วก็ช่วงนี้เนี่ย เนื่องจากเขาเป็นหุ้น growth หุ้น tech ที่เป็นลักษณะ growth นะคะ ผลตอบแทนก็ตกลงอย่างมากนะคะ แต่ว่าเรามีการลดสัดส่วนในตัว อาร์ เค ออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ สังเกตได้จากตัวแถบสีฟ้าๆ อันนี้จะเป็น อี ที เอฟ ที่เราลงทุนในอดีต แต่ว่าตอนนี้ยังลงทุนอยู่นะคะ ก็สังเกตได้ว่าจะไม่มี อาร์ เค ในพอร์ตของเราตอนนี้แล้วนะคะ เพราะว่าผู้จัดการกองทุนของเราได้มีการบริหารแบบ Active ถ้าเกิดว่าช่วงไหนเรามองว่า อี ที เอฟ ตัวใดเริ่มมีความเสี่ยงมากจนเกินไป เราก็สามารถที่จะปรับลดออกจากพอร์ตของเราได้ แล้วก็หันมาลงทุนในธีมที่เรามองว่ามีความเหมาะสมกับสถานการณ์เหล่านั้นได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการบริหารแบบ Active Management นะคะ ส่วนสไลด์ถัดมาก็จะเป็นหุ้นรายตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าในสไลด์ที่แล้วเรามี อี ที เอฟ หลายๆตัว เราเอาแต่ละตัวมาซ้อนๆรวมๆกัน แล้วก็เอามาดูว่าถ้าเกิดมองเป็นหุ้นรายตัวล่ะ ตัวไหนมีสัดส่วนการลงทุนมากน้อยอย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สิบ ตัวแรกของ PWINRMF นะคะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ตัวกองทุน PWINRMF เหมาะกับใครนะคะ ก็จะเป็นนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในระยะยาวนะคะ สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี Megatrend เรามั่นใจว่ายังเติบโตได้อยู่นะคะ แล้วก็นักลงทุนที่ต้องการลงทุนในหุ้นทั่วโลกนะคะ ตัว PWINRMF ของเราก็กระจายลงทุนในหลายประเทศทั่วโลกค่ะ แล้วก็ต้องการลงทุนในธีมนวัตกรรมต่างๆ ห้า Megatrend ก็สามารถลงทุนได้อย่างครอบคลุมเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายสำหรับนักลงทุนที่ไม่มีเวลาติดตามข่าวหรือว่าปรับพอร์ตการลงทุนด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถวางใจให้กับทีมผู้จัดการกองทุนของเราสามารถช่วยติดตามพอร์ต แล้วก็ปรับเปลี่ยนสัดส่วนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ต่างๆได้ค่ะ ก็วันนี้กองทุน PWINRMF แล้วก็บลจ.ฟิลลิปก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ
ค่ะขอบขอบคุณคุณปาริตามากนะคะ ก็กองทุน PWINRMF ก็เป็นกองที่ลงใน อี ที เอฟ ต่างประเทศมากกว่าหนึ่งกองนะคะ โดยลงทุนในนวัตกรรมทั่วโลกก็กระจายการลงทุนหลากหลายทีมนะคะ อ่าแล้วตัวเห็นตัว PWINRMF เนี่ยมีการไปลงในในส่วนของทั่วโลกอะค่ะ อยากทราบว่าตัวกองทุนนี้มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงค่าเงินอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับนโยบายป้องกันความเสี่ยงค่าเงินกองทุน PWINRMF ของเราเป็นลักษณะแบบตามดุลพินิจนะคะ แต่ว่าล่าสุดตอนนี้เราจะไม่ได้ทำการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินนะคะ เพราะว่าเรามีมุมมองว่าในอนาคตเนี่ยเงินบาทมีแนวโน้มอ่อนค่า ก็จะส่งผลดีกับตัวกองทุนที่ convert มาเป็นเงินบาทไทยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ถ้ามีสมาชิกท่านใดอยากสอบถามสอบถามมาทางแชททั้งทาง Zoom และทาง Facebook Live ได้เลยนะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวขอคุณปาริตาอีกคำถามนะคะ ตัวกอง PWINRMF เนี่ยที่ลงทุนใน ห้า เมกะเทรนนะคะ อ่าอยากทราบว่าตัว PWIN เนี่ย RMF อะลงสัดส่วนของตลาดใดมากสุดคะ ยุโรป อเมริกา หรือว่าจีนคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นอเมริกาค่ะรองลงมาก็จะเป็นประเทศต่างๆในยุโรปค่ะ
อ๋อโอเค ค่ะ เดี๋ยวนะคะพอดีมีขอบ เดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะ มีคำถามถามมานะคะจากทาง Zoom ค่ะ มีอ่าตัว PWINRMF เนี่ยมีการปันผล หรือเปล่าคะ
อ๋อ ตัวนี้จะไม่มีการปันผลนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวกองทุนเรามี performance ที่ดีขึ้น เราก็จะนำกลับไป reinvest ในกองทุนค่ะ
อืมโอเคขอบคุณขอบคุณคุณปาริตามากนะคะขอบคุณมาก